เอาเลยงัวกับควายอยู่นำกันบัดนี้เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันตลอดไปบัดนี้ฮะ เฮ้ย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 
อี
บ้าบัดนี้ งัวควายย่านเฮาบัดนี้เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกัน <laughs> แลนซี่เลย ตอนนี้พาไปหา
แมงแคง
แมงแคงเห็บหมานะคะ
ลูกมี
ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่า
บ่ช่วยเป็น
ไปหาก้อนไปหาก้อน ถนนหนทางเพิ่นถมมาไหม
แล้วนะ โอ้
มาเด้อไปหาแมงแคงเห็บหมา
น้ำมี
<laughs> ก็ไม่เคยเห็นคือกันเด้
ยาย
มาเด้อมาเด้
ฮะมือบ่ช่วยเป็นฮะ
อ
บ่ช่วยเป็นจ้ะนะ
อ่าแมงแคงเห็บหมาพะนะ
บ่ยัง
ก็ว่าได้
ของตามไม่ได้บอกจักกัน
เออเออรถยก
แบบหน้าพี่
นี่ญาติยังภาษาหนทาง โซ โอ้ของงามแต่ว่า ฮัลโหลฮัลโหล เป็นบ่าวละเจ้อมาเด่น
เจียเจีย
ผู้สาวทางคุณ มาเด้อมาเด้
บ่ช่วยเป็น
อ ไปหาแมงแคง
มันเมียมีคนเต็ก
เที่ยว ได้ล่ะ มาเด้อมาเด้อ <laughs> ปาดมาเลยคือจ้อยแท้ ปาดโถ อาหารหมา อยู่ในรถ เฮ้ย เอาเอาจอมขึ้นตัวน้อยใช่ปะ
โอ้
พอได้กินเนาะ ฮอดแล้ว
ไปดิมัดเฮ้ย
อู้สิบยานยังจะไป บ่ไปมัน ย่องยากที่ไม่เนี่ยเยอะเรียนไม่เมนไป ตรงเมื่อลาสุดไหน
ดูมันแพนนั้น
อ่ะตรงเวลา
แพนนั้น
นี่นะคะถึงถึงชินแล้ว เมื่อนี้ได้ยังก็เอา ตอนนี้กำลังจะเข้าป่านะคะ โอ้ยป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากเลย
จอดตรงนี้แหละ
จอดจัดเกียดเนี่ยทางเข้าละ ระวังงูมีพิษ
อืมไม่มีหรอก
ไม่มีเนาะโอ้ธรรมชาติมากเลย
นี่ไงต้นแดงมันจะมีน้อย
ต้นแดง อ๋อมันอยู่แบบนี้ปะ
อืม ดับรถนี่กุญแจมีเหรอ
มาถึงก็เริ่มหาทันที มันอดเสมอ อยู่ในตะเนิมกี่ อยู่ในกกนี่เฮ้ย มีเบิด
อืม เนี่ย
ไป
นี่จะมัน
โอ้
นี่จะมันนะ
นี่เหรอ
อืม
ไม่มี แมงเค็มเห็บหมาไปเดี๋ยว
อืมโอเคไม่เห็น
ป้านี่เนาะดอกอันนี้ดอกสีขาวหลายอยู่เนี่ย
ก็มันเหมือน
เต็มอัญญะเลย ดอกสีขาวนะคะ เนี่ยดอกเนี่ยเขาเอิ้นยังสมุนไพรเด้นี่ ธรรมชาติเนี่ยกลิ่นดิ ไม่มีกลิ่นไว้ กลิ่นธรรมชาติ
มาดามมานี่มานี่มาดู
นี่เห็นแล้วบ่ เห็นเห็ดม้าแล้วบ่ สมอ
มันมีสองสามอันเอง เดี๋ยวหนูจับให้ดูกันโอ้มันลงแล้ว
สีดำๆมันบ่วะ
อืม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 
เคยเห็นอยู่นะ ระวังเฮ้ยงูได้
ตรงนี้
สมอ
อืม
โอ้ย นี่เหรอ
อืมมันเหมือนเห็บหมา
โอ้มันน่าเขาเรียกเห็บหมา เป็นอย่างนี้นี่เองแต่มันกินมาอุ๊ยเนาะ
อืม
กินมาสุดยอดเลย โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
อยากจะได้นะ
เนาะไม่ใช่นี่หากินเป็นเว้ย
ให้กลูกมันจะรวมมาแล้วเหรอ
อืม หายหมดเลยป่ามันสิรู้
อืม มันทุก
เดี๋ยวเรารู้แล้วหายังไงไป มันอยู่ในต้นมะแดงเนี่ยเนาะ
อืมมันกุกกันตัวนี้
ฮะ อ้ายถุงมือข่อยไปใส่เมื่อกี้วะ สรรหาแนวเฮ็ด มาดามผู้หากินบ่เป็นปานใดเด้ ใส่ใส่
ที่หากัน
ตรงไหนวะ ไม่มีหรอก
ไม่ว่างไม่มาว่าง
ไปหาดูดอกไม้ไม้สวยๆเห็นไหม ดอกไม้สวยๆเยอะเลยนะคะสีขาวๆนี่ ทางไปด้วย นี่แต่ดอกไม้สีขาวๆ โอ้ มาดูสิ หาว่าเป็นคือเขา ฮะ ได้เหรอบ่บ่ ฝีมือ เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้เว้ย อืม โอ้เสียงกาห้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ป่าไม้เต็มคักขนาดเลย ป่าไม้คักขนาดเลยแม่ ตามหาโต ใส่ถุงมือเตรียมเรียบร้อย อ่ามีวะ บูบาโตไป แต่สมอจะบูจิบ
มานั่งรอหนูแล้ว บูดไม่มีนะไม่ต้องเข้ามา ไม่มีสมองที่จอก
ฮะบูบครัว โอ้ยแน่นเว้ยพากินหลาย เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้ยเนาะ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์เนาะ มีเห็ดอะไรบ้าง เห็ดเห็ดกับบ่มีเชอบัดนี้ หมดหน้าเห็ดแล้ว คนบาเห็ด ยุงก็ไม่มีนะวันนี้เอ้าเฮ้ยเห็ดอะไรวะเนี่ย โอ้ยเห็ดมันอันนั้นแล้ว ไม่มีเห็ด เห็ดไม่เห็ดมีพิษหรือเปล่า
ไหน
ไม่ได้นี่ เห็ดยังล่ะบ่มีล่ะ
เห็ดบู
เห็ดบูลเห็ดบูลก็คือ เห็ดมีพิษ
เลาะดูก่อน ปีก็เอาแค่นี้แหละ หรือว่ามันยังไม่ออกหรือเปล่าไม่รู้ กูเถื่อเนี่ยเองนี้เลยนะ
ฮะ
อืม
ทุกเทื่อในดำเบิดว่าสัน หลาย มันนี่บ่มี คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไปหาแมงแครงเห็บหมาก่อนนะคะ เนี่ย ธรรมชาติ ย่านจะงูกัดแล้ว